พวกมันมาแล้วครับ ตรงดิ่งไปยังเป้าหมายอันแสนหอมหวานผลไม้นั่นเอง แมลงหวี่แมลงน่ารำคาญที่ทุกคนรังเกียจ เพราะเผลอๆผลไม้ที่คุณตั้งวางไว้อย่างสวยงามอาจกลายเป็นที่อยู่อาศัยชั้นดีของแขกไม่ได้รับเชิญเหล่านี้ก็เป็นได้ แต่ว่าแมลงหวี่มาจากไหน
แอฟริกา
ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เอ่อ คอสตาริกามั้ง
ทางหน้าต่างครับ
แมลงหวี่จะบินเข้ามาทางหน้าต่างจริงเหรอครับ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันว่าแมลงหวี่เหล่านี้มาจากไหน ส่วนใหญ่แมลงหวี่จะชอบตอมของหวานๆแต่ก็ยังมีอาหารอื่นๆที่แมลงหวี่ชอบที่จะไปเยี่ยมเยียนอยู่เป็นประจำอันได้แก่ น้ำผลไม้นมโยเกิร์ตเบียร์และไวน์ ยิ่งหวานก็ยิ่งอร่อยขยะเปียกเหล่านี้ถือเป็นอาหารอันโอชะของบรรดาแมลงหวี่เชียวละครับ ทีนี้มาค้นหาที่มาของแมลงหวี่กันต่อ เริ่มจากไข่แมลงหวี่ของแถมที่ไม่มีใครอยากได้ที่ติดมาฟรีๆกับผลไม้ที่พวกเราซื้อกันตามแผงบนท้องตลาด เรารับประทานไข่และตัวอ่อนของมันเข้าไปโดยไม่รู้ตัวแต่ไม่ต้องห่วงนะครับมันไม่อันตราย ในไข่ที่ฝังตัวอยู่ตามเปลือกผลไม้นั้นมีตัวอ่อนอาศัยอยู่ซึ่งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตัวอ่อนที่กำลังหิวโหยจะฟักตัวออกมาโดยอัตโนมัติ ภาพจากกล้องไมโครสโคปนี้จะแสดงให้เราเห็นถึงกระบวนการฟักตัวของมัน ตัวอ่อนจะลอกคราบทั้งหมดสองครั้งโดยในครั้งสุดท้ายผิวของตัวอ่อนจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลและกลายสภาพเป็นดักแด้ดังที่เห็นในภาพ หลังจากนั้นอีกไม่กี่วันดักแด้ก็จะโตเต็มที่กลายเป็นแมลงหวี่มาตอมผลไม้ของเรา ทวนอีกรอบนะครับแมลงหวี่วางไข่บนผลไม้ไข่จะฟักตัวภายในสองชั่วโมงเกิดเป็นดักแด้ชอนไชไปในเนื้อผลไม้การลอกคราบจะเกิดขึ้นสองครั้งแล้วตัวอ่อนก็จะกลายเป็นดักแด้และภายในสี่วันดักแด้ก็จะโตเต็มที่กลายเป็นแมลงหวี่ หมายความว่าแมลงหวี่กัดกินเนื้อผลไม้ตั้งแต่ยังเป็นตัวอ่อนจนกระทั่งโตเต็มที่และนอกจากนี้ยังปล่อยของเสียทิ้งเอาไว้อีกด้วย อุ้ยโดยของเสียดังกล่าวจะมีลักษณะคล้ายกับเมือกเหลวๆ แมลงหวี่จะมีอายุโดยประมาณไม่เกินสามสิบแปดวัน แต่แม้ช่วงชีวิตจะสั้นแมลงหวี่หนึ่งตัวสามารถวางไข่ได้ถึงสิบหกล้านฟองเชียวครับเราจะป้องกันแมลงหวี่อย่างไร
ใช้นิ้วจับเอาค่ะ
ใช้พัดลมครับ บีบมะนาวใส่น่าจะใช้ได้แล้วมั้งไม่จำเป็นต้องใช้มะนาวหรอกครับแค่ใช้แถบกาวดักแมลงแบบที่มีขายทั่วไปก็ดักแมลงหวี่ได้เหมือนกันเพราะสารเคมีบนแถบกาวนั้นจะส่งกลิ่นที่เหมือนกับผลไม้จนสุดท้ายแมลงหวี่ก็จะมาติดกับ หรือจะใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ น้ำหนึ่งแก้วผสมกับน้ำส้มสายชู แล้วตามด้วยน้ำยาล้างจานซึ่งมีคุณสมบัติในการลดแรงตึงผิวของน้ำทำให้แมลงหวี่จมลงไปก้นแก้วได้ง่ายขึ้น ในตอนแรกพวกมันอาจสงสัย แต่กลิ่นอันเย้ายวนของน้ำส้มสายชูกลับกลายเป็นกับดักอันน่าสะพรึงกลัว ด้วยความที่แมลงหวี่มักวางไข่ในอุณหภูมิห้อง ดังนั้นวิธีป้องกันที่ดีที่สุดก็คือเก็บผลไม้เข้าตู้เย็นทุกครั้งดีกว่า นำขยะออกไปทิ้งให้บ่อยครั้งขึ้น โดยเฉพาะในช่วงหน้าร้อน และสุดท้ายเพื่อความอร่อย ควรรับประทานผลไม้ที่ซื้อมาให้หมดโดยเร็วที่สุดดีกว่าครับ